อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่ละสิ มาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมตอง thorpido นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า Attack of Titan เนี่ยจะ collab กับ ROX แล้วนะครับ จริงๆต้องสลับกันนะ ROX ไป collab กับ Attack of Titan นะฮะตื่นเต้นไปหน่อยนะครับโอ้ดีใจมาก เป็นแอนิเมชันที่ผมชอบมากเลยนะ คือมันแบบสนุกมากตื่นเต้นแล้วแบบดิบๆดีนะครับแบบเลือดสาดแบบสะใจมากนะฮะเอาละครับมาดูกันดีกว่าว่าเขามีบอกใบ้อะไรเราบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันทำไมถึงต้องลงทะเบียนนี่ มาดูกันดีกว่าว่า ลงทะเบียนแล้วมันจะได้อะไรกันบ้างนะครับแอก็อย่างแรกเลยนะครับ พอเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในลิงก์อันนี้นะครับ มันจะเป็นมืดๆอย่างนี้บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมอ่ะกดอะไรไม่ได้เลยนี่ต้องเลื่อนอันนี้ครับอ๋อเลื่อนเปิดไฟก่อนแม่ลุกเล่นเขาเข้าใจทำจริงๆนะครับ ก็ create จริงๆนะอย่างแรกก็นี่เลยล็อกอินตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำการล็อกอินนะครับ ให้ตรงกับ ไอ ดี ที่เพื่อนๆต้องการจะได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้สำคัญนะ ถ้าไปลงทะเบียนผิดนี่ไปเข้า ไอ ดี เด็กนี่โอ้โห จะอาจจะเสียใจทีหลังได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกชื่อให้ตรงกับตัวละครที่เราต้องการนะครับปุ๊บแล้วกดยืนยันไปเลยนะครับ step ที่สองเนี่ยเขาก็จะให้มีการกรอก โอ ที พี นะครับ อันนี้แน่นอนประเทศไทยเราก็เลือก หกสิบหก นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับเอาละครับ เมื่อคุณได้ เอส เอ็ม เอส แล้ว โอ ที พี มากรอกใช่ไหมครับ เพื่อยืนยันตัวตนเนี่ย ระบบก็จะบอกว่าถ้าคุณลงทะเบียนก่อนวันที่ สิบแปด มิถุนาเวลาเที่ยงนะครับ ของรางวัลก็จะส่งไปให้คุณเนี่ยภายใน เจ็ด วันหลังจากอัปเดตเวอร์ชันแล้วนั่นเองนะครับ ก็ฉันรู้แล้วอ่าเอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นอย่างนี้แล้วอาจจะเฮ้ยแล้วมันจะไปหน้าต่อไปอะไรยังไงใช่ไหมนี่เพื่อนๆก็คลิกตรงนี้เลยฟึบนี่นะครับ หน้าต่อมาจะเป็นของขวัญรวมพลนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าโหเร็วมากเลยเมื่อกี้ยังแสนกว่าคนเองนี่ตอนนี้โหสองแสนกว่าคนแล้วนะครับ จะบอกว่าเป็นบอทหรือเปล่าก็แม่ไม่อาจจะทราบได้จริงๆ เพราะมันเร็วเหลือเกินเนาะ มันเพิ่งจะโพสต์ลิงก์นะแป๊บเดียว สองแสนหก แสดงว่าคนเล่นยังเยอะอยู่หรอ หรือเป็นบอทนะ อันนี้น่าสงสัยนะครับ แต่ของรางวัลมีอะไรบ้างนี่อย่างนี้ก็อันแรกก็เป็นโอดินห้ากล่อง อันนี้ก็เป็นแพ็คอัปเกรดธรรมดา อันนี้น่าจะเป็น Refine เนาะของตีบวก แล้วก็อันนี้ออฟแมวนะของรางวัล และอันนี้เป็นของอาวุธเงานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของที่ใช้ในการสวิตช์อาชีพนะครับ เดี๋ยวพอระบบสวิตช์อาชีพเข้ามาเนี่ย มันต้องใช้ไอเทมอันนี้ที่เป็นสมุดอันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ พอลงทะเบียนแล้วก็ให้มันครบ ห้าแสน คนเพื่อนๆก็จะได้นี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับ นี่ก็จะมีโปสเตอร์นี่ฟึ้ง โอ้โห อย่างนี้ เท่จริงๆ นี่มีเอาไททันเกราะมา เป็นหน้าปกโปสเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เราคุ้นเคยเนาะ เอเลนนะครับ มิคาสะ รีวายนะครับ เอาละ เราต้องช่วยกันปกป้องเมืองของเรานะครับ ข่าวกรองอันนี้นี่ อันนี้เนี่ยมันมีแนะนำโหมดอันนี้ด้วยนะครับ เข้าใจว่ามันจะมีสงครามแห่งอิสรภาพ น่าจะเป็น dungeon ของ event นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาหกคนเนาะ อันนี้เขาบอกหกคนนะ เข้าได้หกคน คือจะมีคนหนึ่งกับแปลงร่างเป็นไททันได้นะครับ แล้วก็คนที่เป็นห้าคนเนี่ยจะมีชุดสวมใส่นะครับ ชุดทีมสำรวจอันนี้แล้วก็มีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติอันนี้นะครับ ร่วมกันซ่อมแซมอุปกรณ์ในสนามรบและผนึกกำลังกำจัดกันไททัน อ๋อ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็นี่เอาใจสายแฟร์อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มหรือว่าชุดนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองได้เนี่ย เพศหญิงเพศชายนี่ก็มีชุด training ชุดทีมสำรวจนะครับ ก็จะมีผ้าคลุม แล้วก็จะมีนี่ชุดทำความสะอาด เอามาทำไมชุดทำความสะอาดถามจริง แต่ก็น่ารักดีนะ เหมือนพ่อครัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ อย่าบอกนะว่าสัตว์ขี่เป็นเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ เออ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับอันนี้ ช่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพอเปลี่ยนเป็นเพศหญิงแล้วเป็นรีวายอยู่เลย <laughs> ตลกดิ <laughs> อืมต่อไปนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ ดาวน์โหลดรูปได้เหรอ อ๋อ เออ มันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเนาะ ต่อไปก็เป็นคลาสใหม่อันนี้นะครับ ก็แน่นอนก็อย่างที่เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ มองนะครับ นี่พอเป็นชูล่าก็คือถอดเสื้อเลยนะครับ ผู้หญิงก็เป็นเกาะ ผู้ชายก็นี่โชว์ซิกแพคไปเลยเท่จริงๆนะครับ ฟื้บไหนดูวิดีโอสักหน่อย ชืบชึ่งชึ่งอ๋อจะเฮ้ยอืมบลิงไปต่อย โอ้โหทำไมต้องไล่ด้วยนะฮะ เชื่อนี่อันนี้ Legend เอส พี นี่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Paladin นะครับ ต้องบอกว่าดีมากเลย Paladin คือไม่ต้องทำแค่เอาอาวุธเงาใหม่อย่างเดียวนะครับ ดาบกะโล่หรือ เอ่อหอกหรือดาบอะไรอย่างเงี้ย ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็เป็นข่าวดี คนเล่นในที่จะลองเปลี่ยนก็ เปลี่ยนได้เลย แล้วก็ทำแค่อาวุธเงาอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ดูวิดีโอกันสักหน่อยดีกว่า ชืบ skill ก็อย่างที่เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะทิ้ง Link Review Skill Monk กับ Crusader เอาไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูนะก็เข้าไปดูกันได้ว่า มี skill อะไรเจ๋งๆบ้าง แต่บอกว่า เก่งมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น โปรฉลองครบรอบหนึ่งปีนี่อันนี้น่าสนใจมากนะท่านผู้ชมนะ นี่ ไอหูฟังอันนี้เนี่ย เสียดายที่มันดูเดียวแต่ว่าผมว่ามันเท่มากเลย แล้วมันซื้อได้เลยนะ คือซื้อได้ตั้งแต่วันที่วันนี้นะครับเนี่ยเอ่อวันนี้วันที่ สามนั่นเองสามมิถุนายนนะครับเวลาเที่ยงถึงวันที่สิบหกนะครับ อันนี้ก็ซื้อได้ทันทีมูลค่าก็ประมาณสามสิบบาทนะครับหนึ่งดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรากดซื้อมันจะเป็นยังไงปุ๊บ อ๋อจะลิงก์มาหน้าไป payment อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ให้ใส่ ไอ ดี ตัวละครของคุณแล้วก็ล็อกอินบัญชีนะฮะ จืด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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเติมดีกว่านี่วิธีการชำระเงินก็ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ระบบ multi job อันนี้ก็คือรีวิวไปแล้วเนาะแต่อันนี้น่าสนใจมากคือลดภาระ quest รายวันนะครับก็คือสามารถกู้คืนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฟรี กู้คืน อี เอ็กซ์ พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จ่ายครึ่งราคา สามารถเคลียร์ quest รายวันได้โดยใช้ไอเทมพิเศษ โอ้มันจะมีไอเทมมาใหม่เนาะทำให้เราเคลียร์ quest พวกนี้ได้หมดทีเดียวหมดเลยเหรอ จึ๊ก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 ซึ่งได้อ่า ได้รับเมื่อผู้เล่นทำ quest และสามารถนำไปขายได้ด้วย โอ้ ขายหาเงินหาทองกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเนื้อหาอันนี้เบื้องต้นเท่านั้น รอชม เมื่อมันเข้ามาอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ที่ หลายๆคนจับตาดูนะครับว่า ดับเบิลยู โอ ซี นะครับ หรือสงครามมหาเทพซีซั่นสองเนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือซีซั่นแรกเนี่ยมันเป็นแค่ คลาสแรกเนาะมันคลาสสองอย่างเดียวนะ มันยังไม่มีคลาสสามเข้ามาเนี่ย แต่จะเป็นยังไงนี่โอ้โหเดาไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่า หลายๆทีมสุลต่านก็โหอัพตัวละครกันแบบ กระจุยกระจายเลยนะครับ อาวุธเงาอาวุธเงาเนี่ยโหเจ็ดแปดกันหมดแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจปรับสมดุลเนี่ย ก็ ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดเนี่ยก็คือน่าจะ เอาของไต้หวันมานะครับเอาของไต้หวันมาเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือเขามีเอ่อทำ survey แบบสอบถาม ไม่รู้เพื่อนๆแต่ละคนได้ได้ทำกันหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีแบบสอบถามให้เอ่อเราแสดงความคิดเห็นของ การปรับ skill ของอาชีพต่างๆว่าเฮ้ยอะไรไม่ balance อะไรควรจะปรับอะไรอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่า หลังจากที่ จี เอ็ม เขาได้ feedback ตรงนั้นไปแล้วเขาจะไปปรับตามที่ผู้เล่นเสนอหรือเปล่าแต่ว่า ก็ ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเอาจาก ไต้หวันเนี่ยเข้ามาก่อนแหละนะครับแล้วค่อยมาปรับทีหลังก็ยังยังเป็นไปได้นะครับ เอาละแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะเอาโค้ดนะครับไป redeem แล้วก็รับนี่เจ้าเป็นตุ๊กตาคาฟ้านี้นะครับอยู่ได้สิบห้าวันนะครับ ใช้แล้วจะได้รับ costume นี่ก็จะมีสามตัวด้วยกันนี่คาฟ้าอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ตลกมากเลยอ่ะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> หน้าตาน่าเกลียดมากอ่ะโค้ดนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ first year นะครับ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ที อันนี้นะครับเดี๋ยว ผมทิ้งไว้ให้ใน description เช่นกันเพื่อนๆก็ สามารถที่จะ copy นะครับวิธีทำก็ง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆก็ เนี่ย พิมพ์นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตรงรับแพ็คตรงนี้นะครับปุ๊บ ก็ใส่ไปอย่างเงี้ยผมรับแล้วใช่ไหมก็บอกว่าไม่สามารถรับได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ผมแถมให้นิดหน่อยพอดีผมลองเติมไปซื้อไอ้เจ้า หน้ากากเลเซอร์เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า อ่านี่ครับคือหูฟังอันนี้เมื่อกี้ผมสั่งซื้อไปเนี่ยผมมาอ่านรายละเอียดอีกทีก็คือ วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดถ้าเพื่อนๆซื้อก่อนนะ จะซื้อในราคาแค่ประมาณสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองอันนี้ซื้อจากหน้าเว็บนะ แต่ว่าถ้าสมมุติวันที่สิบแปดแล้วเนี่ยครบรอบหนึ่งปีแล้วราคามันจะ กลายเป็นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ย พอซื้อแล้วมันจะไม่ได้ของเลยนะครับนี่ มันจะมีให้อ่านอยู่นะครับคือมันจะมีจับสุ่มรางวัลอะไรมากมายเลยนะครับแจกคืนเป็นเอ่อ หนึ่งพัน diamond ด้วยนะครับอันนี้คุ้มมากเลยสามสิบห้าบาทเองมีโอกาสได้ หนึ่งพัน diamond หรือว่าห้าร้อย diamond ด้วยนะครับ นี่ได้เป็นหมวกอันนี้มาแทน เอองงเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวของมันน่าจะได้วันที่สิบแปดเนาะ ก็เดี๋ยว รอรับของวันที่สิบแปดแล้วกันโอเค ไปแล้วครับแม่มีแจกสนีมาให้อีกห้าร้อยด้วยนะครับ โอ้ดีจังเลยใช้ยังไงหมดเนี่ย